ทีนี้มาที่หุ้นเด่นดีกว่า ซึ่งวันนี้เราเลือกเป็นหุ้น ไอ พี โอ ที่เราเป็น Lead Underwriter นะครับ มาเลยก็คือตัว SINO Logistics นะครับพี่ปุ๋ย
ธุรกิจโลจิสติกคือขนส่งสินค้า บกน้ำอากาศทำหมด ส่วนใหญ่คนที่เป็น Freight Forwarder นะคะ ก็จะมีทั้งบกน้ำอากาศ คือทำให้ครบ แล้วก็มีคลังสินค้าด้วย ทำให้ครบ เพราะว่าเพื่อให้ลูกค้ามาถึงปุ๊บก็ one stop shop ที่เราที่เดียว แต่ความที่ SINO เนี่ยค่ะ เขาเกิดมา ยี่สิบ กว่าปี ยี่สิบสาม ปีกว่าๆแล้วนะคะ เกิดแล้วก็เติบโตมาจากเส้นอเมริกากับเส้นไทย ไม่ได้มาทางฝั่งเอเชียเท่าไหร่ ฝั่งเอเชียเพิ่งเริ่มมาไม่กี่ปีนี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความชำนาญ ทางด้านทางน้ำ คือขนส่งทางทะเลทางเรือค่ะ Sea Freight Forwarder เนี่ยเป็นหลักเลย รายได้หลักๆเนี่ยเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการขนส่งทางเรือเป็นหลัก แล้วก็เส้นทางที่ขนส่งก็เป็นไทยกับอเมริกาเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เรา เรา เราผ่านในช่วงของ Super Cycle ที่มันมีช่วงโควิด แล้วทุกคนบอกว่าค่าระวางแพง ค่าระวางแพง เรือทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเรือตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ตั้งแต่คนที่มีเจ้าของเรือเอง อย่าง อาร์ ซี แอล ไปจนกระทั่งที่คนที่เป็นนายหน้าค้า space อย่างเดียว อย่างเช่น เอ่อ เอ่อ Leo Sonic White อะไรพวกนี้ค่ะ ได้กำไรดีหมดเลยทุกคน เพราะว่าค่าระวางเนี่ยเป็นอย่างในกราฟที่นิกโชว์ให้ดู อันนี้เป็น เป็นดัชนีเรือตู้คอนเทนเนอร์นะคะ เราผ่าน super cycle ตรงนั้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบ เอ่อ เรือเนี่ยขาดแคลน แล้วก็เรือเนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องใช้แรงงานด้วย นอกจากเป็น capital intensive ก็ต้องเป็น labor intensive ด้วยใช้คนขนขึ้นขนลง อ่ะ คนข้ามเมืองไปติดโควิด ไปพักไปตรวจ อ่ะ ไปพักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ เอ่อ ค่าระวางเนี่ยปรับสูงขึ้น พอเราหมดโควิดปั๊บทุกคนกลับมาเปิดเมือง ค่าระวางก็ลงกลับมาที่เดิม กลับมาเป็นปกตินะคะ เอ่อ หุ้นในกลุ่มเรือทั้งหมดอ่ะก็อยู่ในทรงเดียวกันหมดเลยนะคะ มาวันนี้เชื่อว่าทั้งเรือทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเทกอง ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนเนอร์เนี่ยเขาพบจุดต่ำสุดแล้วในครึ่งปีแรกในไตรมาสหนึ่งในไตรมาสสอง ตัว SINO ก็แบบเดียวกันนะคะ เอ่อ วันนี้เองเนี่ยค่าระวางเราแบ่งเป็นสองโซนก่อน อย่างในในกราฟที่ ที่ทำให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะดูอันนี้ในส่วนแรกในกราฟแท่งนะคะ สามแท่งแรกเนี่ยจะเป็นรายปี ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง จะเห็นว่าค่าระวางหรือรายได้จากค่าระวางการขนส่งทางเรืออย่างเงี้ยค่ะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ สองพันยี่สิบสอง นี่คือขึ้นมาแบบเป็น เป็นเท่าเท่าตัวนะ เป็นแบบคนละเรื่องกันเลยนะคะ ตัวรายได้ พอมาดูในสองแท่งหลังปุ๊บเนี่ยจะเทียบให้ดูว่ารายได้ระหว่างครึ่งแรกของปีที่แล้วกับครึ่งแรกของปีนี้ อันนี้ก็คนละเรื่องอีกเหมือนกัน รายได้กับกำไรของครึ่งแรกปีนี้ที่เป็นสถานการณ์ปกติละนะคะ เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยกำไรอ่ะ รายได้กำไรมันหายกันไปเป็น เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ SINO เป็นแบบนี้ซึ่งไม่แปลกนะคะ คนอื่นที่เป็น เอ่อ Leosonic อาร์ ซี แอล เป็นทรงเดียวกันหมดเลย ภาพกำไรทั้งปีของปีนี้น่าจะหล่นจากปีที่แล้วอะประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นไปตามอุตสาหกรรมทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนถามว่าอ้าวแล้ว SINO ทำไมเอาเข้าตลาดตอนช่วงระหว่าง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เป็นช่วง ช่วง downturn อะไรอย่างเงี้ย สิ่งข้อดีก็คือว่าในกราฟที่นิกโชว์ให้ดูเนี่ยนะคะ ที่เป็นกราฟเส้นอันเนี้ยเป็นค่าระวางรายภูมิภาคฝั่งซ้ายนะคะ เป็นค่าระวางรายภูมิภาคเรามาจาก super cycle ที่สูงมาก ทุกคนอยู่ในระดับสูงหมด ค่าระวางนะคะ แล้วก็ลงมาตามตามตามตั้งแต่ตอนปีที่แล้วในช่วงสักประมาณไตรมาสสามไตรมาสสี่ วันนี้วันนี้เองเลยนะคะ เส้นทางฝั่งเอเชีย ทางฝั่งดูไบ ค่าระวางมันไม่หล่นลงไปแล้ว ถึงได้บอกว่า bottom เนี่ยเขาเจอไปแล้วตอนครึ่งปีแรก ค่าระวางมันไม่หล่นลงไปกว่านี้แล้วค่ะ ถามว่าจากนี้รออะไร รอการฟื้นตัวของจีนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยรอการฟื้นตัวของจีน ก็จะเห็นว่าในเส้นเอเชียเส้น lining ข้อดีก็คือว่าในลูกศรที่ชี้ให้ดูเนี่ย อันนี้เป็นเส้นอเมริกา ไทยไปอเมริกาเนี่ย ก่อนหน้านี้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่มีคุณผู้ชมถามว่าค่าระวางเป็นยังไงเรือเป็นไง จะเห็นว่าเส้นอเมริกาเริ่มขยับมานิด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 ประมาณสักสองเดือนได้แล้ว เส้นอเมริกาที่ขยับขึ้นเพราะอย่างนี้ค่ะ เขามีการคือ supply ตัวเรือยังเยอะอยู่นะ แต่ว่าเขาร่วมมือกันแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของเรือค่ะ สายเรือค่ะ หยุดวิ่งเลย แจ้งกันล่วงหน้าสองอาทิตย์ แล้วก็หยุดวิ่งไปบางส่วน พอหยุดวิ่งไปปุ๊บ supply คือตัวเรือมันหายไป ตัวตู้มันหายไป ค่าระวางมันเลยขึ้นมาได้เอง แต่ฝั่งเอเชียเนี่ยเรายังไม่เห็นความร่วมมืออันนี้ แต่ฝั่งอเมริกาเขามีความร่วมมืออันนี้ ถึงแม้ว่าเอ่อมันอาจจะไม่มีเสถียรภาพมากนักตรงที่ว่าถ้าเมื่อไหร่ demand กลับมาดี demand กลับมาดีนะคะ คนที่เป็นเรือที่เป็นเจ้าของเรือเขาก็อยากเอาเรือออกมาวิ่งแหละ รับค่าระวางที่มันสูงขึ้น แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราเห็นความที่เขาสามารถคุยกันได้ คุยกันรู้เรื่อง วันนี้อย่างน้อยที่สุดค่าระวางฝั่งอเมริกาเนี่ยขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็นข้อดีของ SINO ที่คิดว่าถ้าเวลาฟื้นตัวเนื่องจากว่าเขาวิ่งเส้นอเมริกาเป็นหลักนะคะ ถ้าเวลาค่าระวางฟื้นเนี่ยเขาจะฟื้นได้เร็วกว่าคนอื่น เพราะว่าเขาวิ่งเส้นอเมริกาเป็นหลัก และเส้นอเมริกาฟื้นก่อนนะคะ ในฝั่งจีนฝั่งฝั่งเอเชียบ้างดูเป็นยังไง ในฝั่งขวามืออันนี้ค่ะ ที่บอกว่ารอจีนเนี่ยจะเห็นว่าตัวเลข พี เอ็ม ไอ คือไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม ไอ ตัวเลขส่งออกตัวเลขอะไรก็ตามของจีนที่ออกมา ถ้าเมื่อไหร่ออกมาดีขึ้นเนี่ยหุ้นในกลุ่มเรือในบ้านเราที่ listed เนี่ยวันนั้นจะปรับตัวขึ้นก็เพราะอย่างนี้ค่ะ ค่าระวางในเอเชียเนี่ยเรารอจีนเป็นหลักนะคะ วันนี้เองตัว พี เอ็ม ไอ ยังขึ้นมาไม่ถึง ห้าสิบ ห้าสิบ นี่เป็น benchmark ว่าถ้าเศรษฐกิจเขาฟื้นตัวเขาต้องเกิน ห้าสิบ ถ้ายังต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ยเศรษฐกิจยังหดตัวอยู่ แต่อย่างน้อยเนี่ยจีนเขามาจากเลข สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ขยับขึ้นมาใกล้ๆ ห้าสิบ ก็คือค่อยๆแย่น้อยลงอ่ะ ค่อยๆเริ่มเห็นทางสว่างแล้ว สัปดาห์ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเดือนเมษาเดือนพฤษภาด้วย มีความพยายามอัดฉีดเม็ดเงิน มีความกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ก้อนใหญ่บ้างก้อนเล็กบ้าง แต่ว่ามันก็มีความพยายามในการที่จะทำให้เศรษฐกิจตัวเองฟื้นฟูมันก็เลยส่งผลให้ค่าระวางอ่ะมันไม่ลงไปกว่านี้แล้วอ่ะรอการฟื้นตัวของจีน อันนี้คือฝั่งจีน แต่ของไซโนเขาเป็นฝั่งอเมริกาเป็นหลัก เขาก็เลยคิดว่าฟื้นก่อนนะคะ แต่ภาพในครึ่งปีแรกก็จะเหมือนกับทุกคน คือกำไรเนี่ยหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ ส่วนภาพทั้งปีอ่ะคือไตรมาสสามกับไตรมาสสี่น่าจะค่อยๆฟื้นได้ แต่พอมันถูกฉุดไปด้วยครึ่งปีแรกอะค่ะ กำไรปีนี้คิดว่ายังไงก็หายไป เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปตั้งหลักใหม่ ปีหน้าก็เติบโตใหม่นะคะ แต่เราต้องตัดภาพตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ สองพันยี่สิบสอง ที่มันเป็น super cycle ของเรือทั้งอุตสาหกรรม
อืม
ออกไปนะคะ แล้วเราก็เทียบ สาม ปีนี้คือปีนี้ ปีหน้าปีมะรืนน่ะไปเทียบกับตอนสมัยก่อนที่จะมีโควิด ก็ถือว่า ทุกคนที่เป็นทำเรือแบบ freight forwarder เหมือนกันนะคะ ก็จะดีแบบเดียวกันทุกคนนะคะ ข้อดีของไซโนก็คือเข้ามาตรงจุดต่ำสุดตรงนี้แหละ แล้วก็ค่อยโตไปด้วยกันสำหรับสำหรับตัวไซโนนะคะ เงินที่จะได้จากการ ไอ พี โอ เนี่ยจะเอาไปสร้างคลังสินค้า อย่างที่บอกว่าทุกคนที่ทำโลจิสติกพยายามที่จะมีครบทุกอย่างให้ลูกค้ามา one stop shop ที่เรา บกน้ำอากาศเขาทำและหนักเรือก็จริง วันนี้ไปขยายพื้นที่คลังสินค้า แล้วก็ไปผูกพันธมิตรกับเพื่อนๆ ทั้งในไทยทั้งในกลุ่มอาเซียนที่เป็น destination ที่เราจะส่งออกไปเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เงินก็จะเอาไปทำตรงนี้ ราคาเป้าหมายเนี่ยเราทำไว้ สองบาทห้าสิบ นะคะ สองบาทห้าสิบ ก็ใช้ดูจาก growth ไปข้างหน้า สาม ปี แล้วก็ใช้ forward พี อี เนี่ย สิบเจ็ด เท่านะคะ ให้ให้มันสอดคล้องกับของกลุ่มก็อยู่ประมาณสัก สิบ กว่าเท่าค่ะ ก็ได้ราคาเป้าหมาย สองบาทสามสิบ
โอเคครับ มีคำถามเพิ่มเติมมาพี่ปุ๋ยว่าถ้าคิด forward พี อี ของปีหน้าเลยฮะ เทียบกับราคา
ใช่
ไอ พี โอ นี่ พี อี ประมาณกี่เท่าผมรู้สึกว่ามันต่ำสิบเท่าไหมฮะ
อ๋อ
เหมือนจะต่ำสิบเท่า
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต่ำสิบเท่าค่ะ เพราะว่าปีหน้าก็ ปีนี้กำไรคิดว่าน่าจะตกไป เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้ากำไรน่าจะโตสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือทั้งในส่วนอื่นๆที่ค่อยๆทยอยฟื้นกับของใหม่ที่เข้ามาก็คือตัวคลังสินค้าที่จะค่อยๆทำขึ้นมาก็จะเป็น Product ใหม่นะคะ ถ้าพูดถึง อี พี เอส ปีหน้าเนี่ย ปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบ สตางค์ ถ้าที่ราคา ไอ พี โอ ใช่ไหมคะ บาทสี่สิบ หาร ยี่สิบ สตางค์ก็ หกจุดเก้า เท่า
ครับ
ถ้าที่ราคาไอ
อืม
พี โอ บาทสี่สิบ นะ เทียบกับ อี พี เอส ของปีนี้ สิบสี่ ตังค์ ก็จะ สิบ เท่า พี อี ของปีนี้คือ
ครับ
สิบ เท่า ปีหน้าคือ เจ็ด เท่าค่ะ
ครับผมโอเคครับอันนี้ให้
ค่ะ
ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับ นักลงทุนที่ ถามตัวไซโนว่าวันนี้คนรอฟังไซโนโลจิสติกเยอะมากเลยนะครับอ่ะเป้า สองจุดห้า นะครับแล้วก็เข้าเทรดตรงนี้ราคา ไอ พี โอ บาทสี่สิบนะครับ